สวัสดีค่ะ ตอนนี้โคกสีจะพาไป ช้อปปิ้งอีกรอบนึงนะคะโค้งสุดท้ายก่อนจะกลับเมืองไทยเนาะ ก่อนจะขึ้นเครื่อง ไม่สุดท้ายหรอก เพราะว่า จะได้ไป เข้าไปช็อปอีกในสนามบินนะคะ <laughs> ยังไม่พอใจไม่หนำใจค่ะ โอเค <sighs> เดินไปค่ะ จ้ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ในร้านนะคะ มันเป็นร้านเล็กๆค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ไม่กล้าไปเดี๋ยวกลัวติดโควิด โอเคจ้า ไป ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดิน เดินไปด้วยกัน ตอนนี้ตอนเช้านะคะ รถยังไม่ค่อยเยอะ คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นเวลาทำงานเนาะ 8 โมงเช้านะคะ 8 โมงกว่าๆ ถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ โอเค มาดูน้ำหอมค่ะ กับเครื่องสำอาง นี่ก็จะเป็นน้ำหอมของพวกหนุ่มๆนะคะ จะไปซื้อไปฝากเนาะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ ปกติเนาะ พี่น้องๆเรา นะคะ เอาอันไหนดี หนุ่มๆชอบอันไหนหนุ่มๆ อาดิดาสก็มีค่ะ เยอะแยะ โอเค เดี๋ยวดูให้หนุ่มๆก่อนนะคะ เราค่อยไปดูให้สาวๆกัน โอเค ของหนุ่มๆก็ได้แล้วนะคะ นี่ ต้องมาดูของสาวๆกัน สวยๆ หอมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมธรรมดานะคะ ไม่ได้มียี่ห้อ แต่มียี่ห้อค่ะ แต่ว่าก็ยัง ไม่แบบ number one นะคะ อันนี้ก็เป็นเกรดกลางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้อย่างนี้กันนะคะ นี่ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะไปช็อปมา ก็จะได้ชานะคะ แล้วก็น้ำหอมเนาะ แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลต อันนี้ส่วนน้อยนะคะเนี่ยช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีอีกเยอะแยะจ้ะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง นี่ก็น้ำหอมของสาวๆหนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆนะคะ ได้แล้วประมาณ10กว่า20กว่าขวด <laughs> โลภ พายเซค่ะ ช่วงนี้พายเซนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ช็อกโกแลตของลินส์นะคะ เจอกันใหม่นะคะ